สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Job Near Me Podcast
พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาคุยกับ HR ตัวจริงเสียงจริงนะครับ พี่สายครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นี่เป็นช่วงใกล้สิ้นเดือนเนาะเงินเดือนก็ใกล้จะออกแล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
topic วันนี้เนี่ยคงจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ
อืมเงินเดือนออกเหรอคะ
ครับ
เงินเดือนหรือเงินทอนคะเนี่ย
บางคนอย่างเช่นพวกเราก็เงินทอนอาจจะมากกว่าเงินเดือน <laughs> ก็เป็นได้นะครับ เอาล่ะ ก็มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนาะเหตุมันเกิดจากว่าวันก่อนเนี่ย
เศร้าเด้ออืม อืม อืม
ไปเจอในโซเชียลมาเนาะ
ค่ะ
คนก็มาพูดกันว่า เฮ้ย เรื่องเงินเดือนแบบหลักแสนเนี่ย มันเรื่องจริงหรือมันเรื่องโม้
อืม อ่า
เนาะก็เลยอยากหยิบมาคุยแล้วกันเรื่องเงินเดือนแสนนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับพี่ทรายอะเรื่องเงินเดือนแสนเนี่ยเรื่องจริงหรือเรื่องโม้อะ
อืม ขอตอบแบบสองแบบได้ไหมคะ
อืม
แบบแรกคือก่อนเริ่มงานเราจะคิดว่าอาชีพอะ ที่ได้100,000อะยากมากๆเราจะนึกถึงแบบแอร์นักบินหมอหรือว่าวิศวะ
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าพอหลังทำงานแล้วเราเป็น HR ด้วยอะเรายิ่งเราเลยรู้ว่าจริงๆแล้วอะ100,000มีจริงแล้วหลายอาชีพมากด้วยแถม
อืม อืม อืม
อายุก่อน30ด้วยนะ
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ครับเหมือนกันเลยก่อนที่จะมาเริ่มทำงาน
อืม
HR เราก็จะคิดว่าอาชีพส่วนใหญ่ที่จะได้จับเงินแสนเนี่ยก็จะเป็นอาชีพยอดฮิตที่สมัยเราเรียนเราอยากเป็นกันเนาะหมอวิศวะแอร์นักบินอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ อืมอืม
แต่พอมาเป็น HR แล้ว
อืม
เราเห็นเงินเดือนคนเยอะเราคุยกับคนเยอะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบบไม่กี่อาชีพเนาะจริงๆแล้วก็เรียกว่าหลายอาชีพมากที่มีโอกาสได้เงินเดือนแสนนะครับ
ใช่ อืม ใช่
วันนี้ก็เลยอยากมาแชร์ว่าจากประสบการณ์ที่เราทำงานกันมาเราคุยกับคนมาเยอะมาก
อืม อืม
เราเจอคนเงินเดือนหลักแสนเยอะมากเนาะ
จริง
เราอยากจะสรุปครับว่าสิ่งที่เราเห็นจากคนกลุ่มนี้
อืม
มันมีสัก 3-4 เรื่อง
อืม
ที่เขามีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้เผื่อจะได้แบบเตรียมแผนในการแบบไปคว้า
อืม
เงินแสนนั้นมา
ใช่
นะครับ
งั้นขอเริ่มก่อนได้ไหมกลยุทธ์แรก
ได้เลย โอเค
อืมขอกลยุทธ์แรกคว้าเงิน100,000นะคะ เอาที่ง่ายๆที่สุดนะที่เราเห็นก็คือภาษาอังกฤษ
อืม
อืมแม้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ในเมืองไทยเราใช้ภาษาไทยจริงค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับด้วยว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญจริงๆเออมันเป็นตัวที่สามารถช่วยแบบ
อืมอืม
เร่งการทำงานหรือว่าเงินเดือนให้เราสูงได้จริงๆอย่างเช่นถ้าคุณอะกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมคะแล้วคุณใช้ภาษาอังกฤษได้เก่งเนาะคุณอาจจะได้โดนแบบ assign งานที่มันใหญ่มากขึ้นที่ได้ติดต่อต่างประเทศหรือ ทางบริษัทเขาอาจจะเห็นความสามารถของคุณได้เร็วมากขึ้น
อืม
เลยทำให้คุณได้เงินเดือนขึ้นหรือกรณีที่คุณกำลังหางานอันนี้ยิ่งดีเลยนะเพราะว่าคุณจะไม่มีข้อจำกัดในการหางานมากและเพราะว่า
อืมอืม
คุณจะมี option แบบงานที่คุณกำลังสามารถแบบเป็นอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกันเนาะมี2 job นะคะตำแหน่ง A กับตำแหน่ง B เหมือนกันเลยนะแต่ตำแหน่ง B อ่ะขอภาษาอังกฤษด้วยอ่ะคุณจะเห็นได้เลยว่าเงินเดือนของตำแหน่ง B อ่ะจะได้เงินเยอะมาก
อืมอืม
อืมใช่ก็เลยคิดว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่งเลยนะคะ
อืมโอเคครับจริงๆแล้วภาษาอังกฤษก็คือเหมือนการเปิดโอกาสให้กับเราเนาะ
อืม ใช่
ในการที่จะได้งานที่ดีๆ
อืม
แล้วก็มันเป็นตัวเลือกให้เราได้มีตัวเลือกมากขึ้น
ใช่ ใช่แต่มีบางคนนะถามว่าแล้วพี่ที่พูดว่าเก่งภาษาอังกฤษต้องเก่งขนาดไหน
เออใช่ใช่ต้องเก่งแค่ไหนอะ
เออถ้าเอาตรงๆเลยนะบางคนอาจจะคิดว่าต้องเป๊ะเหมือนแบบ native หรือเปล่าสายฝรั่งมาเลยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม
แค่เรารู้สึกว่าเราฟังเขารู้เรื่อง เออและเขาอะฟังในสิ่งที่เราพูดรู้เรื่องเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อันเนี้ยพี่คิดว่าก็เป็นการสื่อสารที่ดีแล้วมีประสิทธิภาพแล้วนะ
อืมโอเค
อืม ใช่
ซึ่งมันจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับองค์กรด้วยนะว่าองค์กรที่เราไปทำงานอ่ะเขาต้องการภาษาอังกฤษระดับไหน
ใช่ ใช่
แล้วก็ ตำแหน่งงานที่เราไปทำด้วยเนาะเช่นแบบเราสมมติเราเป็นเซลล์เนี่ยเราเป็นเซลล์ที่ดูแลการขายเฉพาะในประเทศไทย
ใช่จริง อืม ค่ะ
เราอาจจะต้องการภาษาอังกฤษแค่การส่งอีเมลได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติเราเกิดเป็นเซลล์ระดับแบบ
ใช่ใช่
regional ดูหลายประเทศอันเนี้ย
อืมอืม
ภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสรุปได้เลยจริงๆก็คือไม่ว่าภาษาอังกฤษอะจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่ภาษาอังกฤษสำคัญและภาษาอังกฤษคือกุญแจหรือว่าบันไดขั้นแรกในการที่จะทำให้เราไปคว้าเงินแสน
อืม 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 จริง จริงใช่
อืมโอเค ได้ของท่านข้อที่2ครับ
ค่ะ
ข้อนี้สำคัญไม่แพ้กันหรืออาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำ
อะไร อืมโอเค
ก็คือการอยู่ไม่ใช่อยู่ธรรมดาด้วยนะ
อยู่แบบไหน
อยู่ให้ถูกที่
อืม
และอยู่ให้ถูกทาง
เฮ้ย
<laughs> งงงอยู่ให้ถูกที่อยู่ให้ถูกทางนะครับ
<laughs> อืม
อยู่ให้ถูกที่เนี่ย
อืม
คือมันมี3ที่นะที่แรกเนี่ย คือ industry หรืออุตสาหกรรม
อืม
ที่ที่2เนี่ยคือสายงานหรือว่าแผนก
อืม
และที่ที่3เนี่ยคือบริษัท
อืม
เรามาลง detail กันทีละอัน
อืม
อุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องเลือกอุตสาหกรรมที่มันมีขนาดใหญ่มากพอหรือมันมีรายได้มากพอยกตัวอย่างเช่น
อืม อืม
สมมุติเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีรายได้ระดับ10ล้าน
อืม
100ล้าน
อืม
ย่อมไม่มีทางสู้ได้กับอุตสาหกรรมที่มีรายได้ระดับแสนล้าน เพราะว่าอุตสาหกรรมเขารายได้เยอะความสามารถในการที่เขาจะจ่ายเงินให้เราย่อมเยอะตาม
เนาะอืม อืม อื
อันนี้คือในแง่ของอุตสาหกรรมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมอ่ะเราต้องเลือกอุตสาหกรรมที่มันมีอนาคตด้วยนะ
ม อืม ค่ะ อืม
สมมติเราไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันไม่ได้เป็นเทรนด์ในวันนี้แล้ว
ค่ะ
มันก็จะย่อมไม่ใช่ ที่ที่อนาคตมันจะอยู่ตรงนั้น
ก็จริงก็จริง
ที่ต่อไปครับที่เราพูดถึงคือแผนกหรือว่าสายงาน
อืม อืม อืม
สิ่งนี้สำคัญเพราะว่า
อืม
ในแต่ละ industry หรืออุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีคนที่เป็น ตัวละครสำคัญที่เป็นคนทำเงินหรือว่าขับเคลื่อนอุตสาหกรรม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราอยู่ใน tech
อืม
คนที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมย่อมจะต้องเป็น คนที่เป็น developer เพราะ
อ่า developer tech อืม
เขาคือคนที่พัฒนาโปรแกรมเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้
อืม อืม
บริษัท
อืม
มีของเอาไปขายได้หรือมีของเอาไปใช้ได้ถูกไหมครับ
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้
อืม
ก็ย่อมที่จะมีรายได้เยอะตาม เพราะว่าเขาอยู่ใน
อืม
industry ที่เขาเป็นพระเอกอ่ะเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ
อืม อืม
หรืออย่างคนที่เป็น marketing
อืม
การอยู่ใน industry อย่าง consumer good หรือว่า FMCG เนี่ย
อืม
สำคัญเพราะว่ายกตัวอย่างเวลาเราไปซื้อของในเซเว่น
อืม
น้ำเปล่า1ขวดเนี่ย
อืม
เวลาเดินเข้าไปเนี่ยเปิดตู้ปุ๊บมาเนี่ยโหน้ำเปล่ามีเป็น10ยี่ห้อเลยใช่ไหมคำถามคือเฮ้ยเราจะซื้อน้ำเปล่ายี่ห้อไหน
ใช่ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นงานหรือเป็นโจทย์ของคนที่เป็น marketing แล้ว
อืม
ว่าจะทำยังไงให้ Product ของตัวเองเนี่ยดึงดูดลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น marketing การอยู่ใน
ก็จริงก็จริง
FMCG ย่อมที่จะมีอนาคตที่ไกลกว่า
อืม
เนาะ
ก็ถูกอืม
ที่ต่อไปก็คือบริษัท
อืม อืม
เนี่ยมันมีหลายมิติ
ยังไงคะ
ไซส์
อืม
บริษัทไซส์เล็ก
อืม
ไซส์กลางหรือว่าไซส์ใหญ่เนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน
อืม
ว่าเราจะสามารถทำงานเฉพาะสายงานของเราไหมหรือว่าเราสามารถทำงานข้ามสายงานได้ด้วย
อืม
หรือในแง่ของยอดขายอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าบริษัทไซส์เล็กกับบริษัทไซส์ใหญ่เนี่ยยอดขายหรือความสามารถในการจ่ายมันก็ไม่เท่ากัน
อืมแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่ในบริษัทเล็กแล้วไม่ได้เงินเดือน100,000นะถ้าเขาอยู่ถูก industry
หรือสัญชาติของบริษัท
อืม
ว่าเราอยู่กับบริษัทสัญชาติไทย ญี่ปุ่น จีน ฝรั่ง
อืม
อเมริกา ยุโรปใช่ไหมมันก็มีความแตกต่างกันไป
อืม
แต่โดยรวมแล้วบริษัทก็สำคัญเหมือนกันที่เราต้องเลือก
ก็จริงก็จริง
นะครับ อันนั้นคือการอยู่ให้ถูกที่
อืม
ทีนี้มาถึงเรื่องการอยู่ให้ถูกทางบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวอยู่ให้ถูกทางเนี่ย
เออ
จะให้พี่สายเป็นคนเล่าว่าอยู่ให้ถูกทางนี่ทางไหนอะพี่ทางไหน
อืม คืออยู่ให้ถูกทางเนี่ยความหมายคืออยู่ให้ถูกทิศถูกทางอืมนั่นหมายถึงคนค่ะอืมคือถ้าหัวหน้ารักเพื่อนร่วมงานสนับสนุนและ
อ่า อืม
management เห็นคุณค่าเนี่ยคุณโตแน่ๆ
อืม โอเค
เออ
สามอย่างอีกทีหนึ่งนะ เจ้านายรัก
เจ้านายรัก
เพื่อนร่วมงานสนับสนุน
เพื่อนร่วมงานสนับสนุน
management เห็นคุณค่า
ใช่
อืม
ใช่อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะที่จะทำให้คุณอะสามารถเติบโต ไปได้อย่างเช่นเวลาที่ว่าถ้าคุณอะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีหัวหน้าโอเคแบบ management ดีอะคุณจะมีพลังเนาะในการทำงาน
อืม
อืมแล้วหลายๆคนก็เห็นคุณค่าคุณแบบเขาก็อยากจะโปรโมทคุณเร็วๆอันเนี้ยเป็นวิธีที่ดีมากๆอืมวิธีนี้
อืม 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 เรียกได้ว่าถ้าอยู่ถูกที่เหมือนปลูกต้นไม้เนาะ ถ้าเราอยู่กับดินที่ถูกต้องกับเรา
อืม
เราก็จะพบกับความเจริญงอกงามได้ไม่ยากเนาะนั่นคืออยู่ให้ถูกที่และอยู่ให้ถูกทาง
อืม <laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับ เอาแบบที่3บ้างนะครับ
ค่ะ
การย้ายงานที่ถูกจังหวะ
อืม
มันมีจังหวะในการที่จะต้องย้ายอยู่
อืม อืม
ตามทฤษฎีเนี่ยเขาว่ากันว่ากี่ปีนะพี่สาย
อืม สองประมาณ2 ถึง 5นะ
ใช่แต่ว่า
อืม
2-5 เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานสายไหน
อืม
อยู่ในอุตสาหกรรมแบบไหนอีกเช่นกันนะ ในบางอุตสาหกรรม ในบางตำแหน่งเขาอาจจะ
อืม
อยากได้คนที่อยู่นาน
อืม
ยกตัวอย่างอาจจะเป็น finance เนาะ
อืม อืม
การเปลี่ยนงานทุกๆ2-3 ปีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายหรือเป็นเรื่องที่แบบ
ใช่
ดูเหมาะสม
อืม
แต่กลับกันในบางตำแหน่งเช่นเซลล์หรือคนที่เป็น dev อย่างเงี้ย
อืม
เขาสามารถเปลี่ยนงานได้แบบทุกปีเลยด้วยซ้ำ
ใช
โดยที่อาจจะไม่ได้มีปัญหา
่
หรือบางคนเขาเปลี่ยนมากกว่านั้นอีกนะ
อืม
ปีหนึ่งอาจจะเปลี่ยน2-3ที่
อืม อืม
แต่อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทอีกนะไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกที่นะครับ
จริง ใช่
อืม
มันก็แล้วแต่ที่จริงๆแหละเพราะว่าบางที่อะเขาก็เน้น
อืม
skill หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังให้เขาได้
อืม
โดยไม่สนว่าแบบคุณจะย้ายงานเท่าไหร่
ใช่ใช่
แต่บางที่เขาก็แบบ เออก็มีผลถ้าคุณอยู่น้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ อืมอืม เรื่องการย้ายงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่apply
อืม
หรือใช้ได้เหมือนกันหมดทุกที่นะครับต้องดูบริบทประกอบนะครับ
อืม จริงจริงจริง
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราเห็นตรงกันว่าการย้ายงานเนี่ยเป็นเหมือนทางลัดเนาะในการที่เราจะสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม จริง
ในอีกมุมหนึ่งก็เคยเจอคนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องย้ายงานนะครับแต่เงื่อนไขเนี่ยคือเขาข้อที่2ก็คือการอยู่ให้ถูกที่และอยู่ให้ถูกทางของเขานี่มันดีมากเขาอยู่ในบริษัทที่ให้โอกาสในการเจริญเติบโตให้กับเขาได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องย้ายงาน
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่เราก็เข้าใจอีกแหละว่าไม่ใช่ทุกคนที่
อืม
จะได้โอกาสแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นที่สุดแล้วการย้ายงานมันเลยเป็นทางลัดที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น
ถูก ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สำคัญคือต้องถูกจังหวะ
ถูกจังหวะด้วยนะอืมเรื่องสุดท้ายนะคะ
โอเค
จริงๆแล้วอยากให้ผู้ชมอะค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนิดนึงนะ
อืมอืม
เพราะว่าเรื่องที่สี่คือเรื่องดวง เออ
อืม
คือ มันก็พูด ยากนะเรื่องเนี้ยเอออาจแต่ว่าสำหรับเราเราก็คิดว่ามันมีผลมากๆเออ
อืม สำคัญมาก
ใช่ คือถ้าคุณแบบเป๊ะมากแบบข้อหนึ่งภาษาอังกฤษดีข้อสองอยู่ถูกที่ถูกทางอีกต่างหากส่วนข้อสามเนี่ยคุณย้ายงานถูกจังหวะอีกต่างหาก
ๆอืม
แต่สุดท้ายแล้วว่าดวงคุณไม่ดีอ่ะเออมันก็แบบโอกาสที่จะไปแตะ100,000อ่ะมันก็แอบยากนิดนึง
อืม
อย่างเช่น อ่ะคนที่อยู่ในสายท่องเที่ยวเออก่อนโควิดนี่บูมมากเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วนะว่าท่องเที่ยวในประเทศไทยอ่ะ30%กินไปละเออ
อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะดีจะเลิศใช่ไหมแต่พอโควิดมาเป็นไงคะ เออก็ล้มระเนระนาดกันซะส่วนใหญ่เนี่ยเออหรือบางคนที่แบบกำลังจะได้งานดีๆอยู่แล้วเออแต่โควิดอ่ะเลยต้องฟรีซ
อืมอืม อืมอืม
ทำให้ไปแตะจุดนั้นไม่ได้จริงๆอืม
ก็เหมือนกับตอนนั้นช่วงโควิดอะทางฝั่งอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ
อืม
หลายๆที่เนี่ยก็อาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นแต่พอการที่โควิดเข้ามาเนี่ยมันทำให้อีคอมเมิร์ซเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
พุ่งเลยเนาะ
จริงโห
เพราะฉะนั้น ดวงนี้ก็ ชั่งตวงวัดไม่ได้เนาะคือ
อืม
ไม่จับต้องไม่ได้แต่ว่า
อืม
มันก็มีจริงๆอะ
อืมใช่
แล้วของทันมีเคสนะเมื่อกี้เราพูดกันมาว่ามันต้องมี1
อืม
2 3ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ของทันเคยเจอเคสว่า1 2 3เนี่ยมีไม่ครบนะ
อืม
มีแค่ข้อ2ก็คืออยู่ให้ถูกที่อยู่ให้ถูกทาง
อืม
แต่สิ่งที่มาแรงคือข้อ 4คือดวง
คือ อืมยังไงคะ
คือคนเนี้ยเขาอยู่บริษัท ที่ดี
อืม
และเขาอยู่กับหัวหน้าที่รักเขา
หัวหน้ารักอืมอืม
เห็นคุณค่าเขา หัวหน้าก็เลยเหมือนโปรโมทเลยดันครับ คนคนนี้ก็เลยสามารถได้เงินหลักแสนได้เหมือนกัน
อืม อืม
โดยที่ภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่ได้ดี
เออ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องย้ายงาน แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้
เออ
<laughs> แข่งเรื่องดวงเนี่ย <laughs> แข่งไม่ได้
ใช่แต่ถ้าบางคนไม่เชื่อก็ไปดูข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเอาเนาะ
ใช่ ถ้าคนที่ไม่เชื่อก็แนะนำว่าทำ1
อืม
2 3ไม่ดี
อืม
ส่วนคนที่เชื่อ
อืม
แนะนำไปทำบุญ
ใช่ค่ะฝากทำบุญด้วยนะคะ
<laughs> ฝากทำบุญด้วยนะครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยครับว่าคุณถนัดสายไหน
อืม อืม ทั้งหมดเนี้ยก็เป็น4กลยุทธ์นะคะที่คิดว่าคุณผู้ชมควรรู้ก่อนอายุ30นะเพื่อให้ได้เงินเดือนแสน
หรือเราอายุเกิน
ใช่
30 ไปแล้ว
อืม
ก็ยังสามารถใช้เทคนิคนี้ได้อยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้เร็วเราทำได้เร็วมันก็ยิ่งดี
ถูกถูก จริงจริงจริง
ใช่ นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการทำงาน การย้ายงาน
อืม
การสัมภาษณ์งานนะครับ ก็พวกเราอยู่ตรงนี้ก็สามารถติดต่อนะครับ
อืมใครที่มีปัญหาในเรื่องของการหางานสมัครงานนะคะหรือกลุ้มใจเรื่องอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ
แต่ว่าถ้าใครไม่มีปัญหานะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็สามารถกดติดตามเราได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ
ไว้ อืม
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สาระน่ารู้แบบนี้อีกนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ